สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพามาอัปเดตผักหวานป่าที่ปลูกในปีหกห้านะคะ ก็โดยการหยอดเมล็ดนะ ก็ยังไม่ถึงปีปลูกเมื่อประมาณเมษาของปีเมื่อกี้นี่เองนะคะ เนี่ย เราก็มาติดตามดู ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งแล้วนะคะ เป็นกลางฤดูหนาวแล้ว จะปลูกอยู่ที่สวนป่านะ จะมีไม้สัก ไม้พยุง ไม้มะค่า ไม้ตะกบนะคะ หรือว่าหมากเม่า ซึ่งในหน้าแล้งนี้ใบของเขาก็จะเริ่มร่วงแล้วนะคะ เราก็มาตามดู ก็ประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วที่ไม่ได้มาดูนะคะ เนี่ย อย่างมาดูหลุมนี้ก็รู้สึกว่ายังเขียวอยู่นะคะ ไม่แสดงอาการเหี่ยว ก็แสดงว่ารากของเขานี่ยังลึกแล้วนะคะ ถ้าหากว่าผักหวานป่ารากหยั่งลงไปลึกๆเนี่ย ต้นเขาก็จะไม่เหี่ยวนะคะ แต่ถ้าหากว่ารากยังหยั่งตื้นอยู่ ยังไม่ลึกพอ ต้นข้างบนนี่ก็จะแห้งแห้งนะคะ ต้นก็แห้งเหี่ยวไป แต่รากยังเหลืออยู่ ถ้าเราเด็ดต้นที่แห้งลง เขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมานะคะ อย่างต้นนี้ก็ยังเขียวอยู่ ก็แสดงว่ารากหยั่งลึกแล้วนะคะ ในจุดนี้ก็จะมีหลายต้นที่เริ่มจะเหี่ยวนะคะ อย่างต้นนี้ก็เหลือแค่ต้นเดียวนะคะ แต่ก็ไม่เหี่ยวนะคะ อันนี้ไม่เหี่ยว เราก็จะดูแลจนกว่าเขาจะพ้นฤดูแล้งไปถึงฤดูฝนปีหน้านะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้นานๆทีเราก็เอาน้ำมารดให้เขา ถ้าหากว่าใบเขามีอาการเหี่ยว เขาก็จะรอดตายไปอีกนะคะ ก็จะโตในปีหน้าเนี่ยอย่างหลุมนี้นะคะ เนี่ยย่าก็รดน้ำให้แล้วนะคะ เนี่ย คือวันนี้นี่พามาดูแล้วก็มารดน้ำนะ เพราะว่าจุดนี้ดินจะเป็นดินเหนียวนะ ดินซื้อมาฝังมาถมนะคะ บางจุดดินก็ยังมีความชื้นอยู่บ้าง แต่ว่าบางจุดก็จะแห้งนะคะ อย่างหลุมนี้ต้นหนึ่งนี่รากเขาหยั่งลงไปลึกแล้วเห็นไหมคะ ใบเขายังเขียว แต่อีกต้นหนึ่งรากยังไม่สมบูรณ์พอเห็นไหมคะ ใบเขาเริ่มเหี่ยว ถ้าลักษณะแบบนี้ประมาณเดือนหนึ่งนี่เราต้องมารดน้ำแล้วนะคะ มาให้น้ำเขา อย่างต้นนี้ก็ถือว่ารากเขาเริ่ม เริ่มสมบูรณ์ลงไปแล้วนะ เนี่ยกิ่งที่ไม่สมบูรณ์มันก็จะเริ่มแห้งนะ ส่วนกิ่งที่สมบูรณ์ก็ยังจะเขียวสดชื่นอยู่ อย่างหลุมนี้นะคะ แห้งไปหมดเลยเนี่ย แต่ว่ารากยังอยู่นะคะ ถ้าลักษณะนี้นี่ เราเด็ดต้นออกไปเลย แล้วก็รดน้ำไว้ เดี๋ยวเขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมา ซึ่งจะโตเร็วกว่าต้นเดิมนะ ถ้าเป็นลักษณะนี้นี่ ขอให้มีน้ำให้เขาไว้บ้างนะ เขาก็จะสามารถเติบโตได้ในปีต่อๆไป เพราะว่าธรรมชาติของผักหวานป่านี่ รากของเขาจะทนนะคะ อย่างหลุมนี้เห็นไหมคะในต้นของเขายังออกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ แต่ก็กำลังจะแตกต้นใหม่ขึ้นมา หลุมนี้จะมีสองต้นนะคะ จะแห้งไปแล้วทั้งสองต้นเลย แต่ว่ารากยังอยู่นะ วันนี้ย่าก็จะรดน้ำให้นะคะ รดน้ำเอาไว้ให้รากของเขายังเหลืออยู่นะ ธรรมชาติของผักหวานป่า เขาจะสามารถแตกต้นขึ้นมาจากรากได้ เหมือนที่อยู่ตามป่าตามเขาหน้าแล้งไฟป่าไหม้มาต้นข้างบนตายนะคะ แต่รากยังอยู่ พอฝนลงมาเขาก็แตกต้นใหม่ซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ อย่างหลุมนี้ใบก็เริ่มจะเฉาแล้วนะ วันนี้ก็ได้น้ำไปก็คงจะเขียวขึ้นมานะคะ คงไม่ตายนะ อันนี้ เป็นการปลูกแบบอิงธรรมชาติ คือไม่ประคบประหงมมากนะ บางครั้งก็เดือนกว่าๆ สองเดือนนะคะ ย่าถึงจะมารดน้ำที อันนี้ก็นานแล้วเพิ่งจะมาดู เพราะว่าใบไม้เริ่มร่วงนะ ใบสักใบไผ่ ใบมะค่า ใบพยุงนะ ร่วงลงมาทับถมนะคะ ก็ต้องมาเก็บเอาใบไม้ที่ร่วงนี่ออกให้ด้วยนะ แล้วก็รดน้ำให้นะคะ ก็รดทุกหลุมทั้งหลุมที่แห้งแล้วนะคะ อันนี้คือสภาพพื้นดินนะคะนี่ อย่างตัวนี้นี่ก็คงจะต้องมาเก็บกวาด ถ้าไม่เก็บกวาดก็ต้องใช้น้ำพ่นนะคะ เพราะว่าถ้าแห้งมากๆเนี่ยเกิดมีฟืนไฟมาก็จะลำบากนะคะ เดี๋ยวไฟไหม้นะ อันนี้ย่าก็รอๆดูก่อนว่าจะเก็บวิธีไหนนะคะ อาจจะรวมๆกันไว้นะเนี่ย ก็จะอยู่ในลักษณะนี้สำหรับปีนี้นะคะ ใบไม้ร่วงเยอะนะ เพราะว่าฝนฝนทิ้งช่วงมาแล้วก็มามีฝนตอนปลายๆนะ ต้นไม้ก็เลยเขียวนะ ใบก็เลยเพิ่งจะร่วงนะ เนี่ยอย่างหลุมนี้ก็สองต้นนะคะเนี่ย เราเห็นว่าเขาเป็นต้นเล็กๆเหมือนจะไม่โต แต่ถ้าเรารดน้ำให้เขายังเขียวอยู่แบบนี้ สองปี สามารถโตถึงกับว่า เลยเอวขึ้นมาได้เลยนะคะนี่ถ้าผ่านสองปีไปแล้ว เขาจะเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับผักหวานป่า หลายคนบอกว่าปลูกยากนะคะ มันก็ยากในช่วงแรกนะ แต่ย่านี่มีความชื่นชอบเป็นพิเศษนะคะ คือในวัยเด็กเคยไปเก็บบนภูเขา นะมันลำบากมากนะก็เลยคิดที่จะเอามาปลูกไว้ที่บ้าน แล้วก็เอามาศึกษาเรียนรู้ปลูกมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ อันนี้ต้นนี้ตัดหญ้าไปตัดทั้งต้นเลย นะเนี่ยเพิ่งจะแตกยอดใหม่ขึ้นมา โตเร็วกว่าต้นเดิมนะคะเนี่ย ก็รอดูว่า ครบปีเมื่อไหร่เขาจะโตขนาดไหนนะคะเนี่ย ที่เป็นเขียวๆหย่อมๆนี้ก็คือผักหวานป่านะคะ คือย่าจะปลูกปนเอาไว้ในสวนป่าเลย รอบนี้บอกตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าจะปลูกอิงธรรมชาติให้มากที่สุด แล้วก็จะดูแลประคบประหงมน้อยหน่อยนะคะ ก็เอามาให้ชมกันนะคะว่าผลของการปลูกแบบไม่ค่อยเอาใจใส่นี่เป็นยังไงนะคะ และขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ